มันก็ไม่เหมือนเดิม ไม่เป็นไรนะน้อง
อยากให้ลูก
น้องเป็นเด็กดีแล้วล่ะ น้องใบได้สวยที่สุดเลย
ลูกหัวตรงนี้สิ
โอเค พี่กดตัวแรกบ้างแค่
โตขึ้นน้องเก่งมาก พี่รู้ว่าเมื่อน้องโตขึ้นจะเก่งใช่ไหม
ฮะโบราณไม่ยอมรับ แล้ว คนนี้โบราณไม่ยอมรับแต่บอกว่าฮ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 ่า นางบาไม่สวยเลย
เหมียว เหมียว
พี่ก็ขำสนุก ดี
น้องก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากอ่ะ แต่น้องก็แค่ระบายให้เฉย เท่าที่ตัวเองทำได้
น้องใบสวยสุดแล้ว
แต่ว่าเหรอ
พี่ไม่บังคับ
ก็ตอบว่าใช่ ใช่
พี่ไม่บังคับน้องเลย แต่ตัวร้ายบังคับน้อง ให้น้องต้องระบาย แรงๆและเอาเดี๋ยวไประบาย น้องไม่ยอม น้องที่ทำตามพี่ให้น้องระบายแบบ บายสีหรือว่าระบายว่าทำเข้มๆอ่อนๆได้
น้องเหนื่อย น้องเหนื่อยแต่ว่าพี่ก็บอกว่า ก็พักได้นะใช่ไหม
อือฮะ
ตั้งแต่น้องก็ไม่พัก ก็ตอบว่า บอกว่า ถ้าไม่พักก็ไม่พัก
ไม่พักก็ไม่พัก
<laughs>